ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับภาษีย้อนหลังนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอ่านข่าวนะคะจากที่ไทยเนี่ยปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยโอ้โหนะคะข่าวแชร์กันเต็มเลยเรื่องของการโดนภาษีย้อนหลัง4ล้าน เอาเป็นแบบนี้ค่ะ น้อยกว่า4ล้านมีไหมในปัจจุบันมีเยอะค่ะมากกว่า4ล้านถึงระดับ10กว่าล้านมีไหมมีค่ะแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่านักบัญชีหลายๆท่านอาจจะได้เคยดูแลผู้ประกอบการที่โดนภาษีย้อนหลังหลายๆล้านแบบนี้เอาเป็นว่าคลิปนี้จะมาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงก่อน มีความเป็นไปได้แบบไหนบ้าง อย่างแรกก่อนเลย มีความเสี่ยงภาษีย้อนหลัง 100% คือนะคะ 1. โดนหักหน้าที่จ่าย รายได้ของคุณถูกหักหน้าที่จ่าย ไม่ว่าคุณจะทำงานกับรัฐโดนหัก 1% ทำงานกับหน่วยงานต่างๆที่คุณเป็นบริการ แล้วเขาหักคุณ 3% ถ้าคุณมีรายได้ที่ถูกหักหน้าที่จ่าย และนะคะ รายได้นั้นไม่ได้นำส่งกรมสรรพากรบอกได้เลยค่ะว่า รายได้ตรงนั้นสรรพากรรู้ว่าคุณมีรายได้ แล้วคุณไม่ยื่นภาษีมีความเสี่ยงมาก ประกอบกับถ้าคุณมีรายได้ก้อนนั้นเกิน 1.8 ล้าน แปลว่าสรรพากรรู้รายได้แล้ว1สรรพากรรู้ว่าคุณมีรายได้เกิน1.8 ล้านแล้ว2กลุ่มนี้เสี่ยงสุดๆนะคะโดนย้อนนี่คือเขาเรียกกันว่าผิดเต็มประตูช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้ ต่อมาค่ะอีกลำดับหนึ่งนะคะนั่นก็คือการมีรายได้นะคะแล้วไม่ยื่นภาษีมีรายได้เกิน1.8 ล้านอีกและที่สำคัญนะคะเป็นรายได้ที่ มีคนเห็นได้ มีคนตรวจสอบได้กลุ่มนี้ขวัญพูดกว้างๆก่อนมีคนเห็นได้คืออะไรก็คุณมาออกให้สัมภาษณ์ ร้านค้าคุณคนแน่นต่อคิวยาวมากขนาดเจ้าหน้าที่สรรพากรอยากกินอาหารร้านคุณอยากซื้อของร้านคุณยังต้องมาต่อคิวเลย จริตของสรรพากรนะคะเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหขายดีมากเสียภาษีหรือเปล่า เขาสามารถเช็คเข้าในฐานข้อมูลได้ เป็นบุคคลที่มีรายได้สูง เป็นบุคคลที่มีรายได้ที่มองเห็นแล้วเนี่ยประมาณการรายได้ออกมาได้ไม่ว่าคุณจะให้สัมภาษณ์ไม่ว่าร้านค้าคุณจะขายดีขนาดไหนและเป็นบุคคลที่ไม่ยื่นภาษี แล้วถ้าดูแล้วเนี่ยรายได้เกิน1.8 ล้าน แน่นอนค่ะเป็นกลุ่มมีความเสี่ยงอันนี้ก็แอบบอกนิดหนึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยรวมถึงนะคะการที่คุณเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะ ใครจ่ายตังค์อีกครึ่งหนึ่งกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเป็นกระทรวงแม่ของกรมสรรพากรนะคะอย่างที่เราเคยคุยกันกระทรวงการคลังนะคะปกครองกรมสรรพากรอย่างเงี้ยนะคะกรมสรรพากรอยู่ภายใต้เขาข้อมูลเขาก็เป็นข้อมูลเดียวกันเป็น Big Data สิ่งสำคัญวันนี้คุณต้องลุกขึ้นมาทำทุกอย่างให้ถูกต้องแล้วนะคะไม่ว่าคุณจะถูกหักหน้าที่จ่ายหรือคุณจะไม่ถูกหักหน้าที่จ่ายแต่เป็นบุคคลที่สามารถดูแล้วเนี่ย ประมาณการรายได้ได้คุณไปแถลงรายได้ออกในที่สาธารณะแหมแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าจะต้องลุกขึ้นมาวางแผนภา